โดยในช่วงสายผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ โดยมีกัลยาณมิตรปวันพร อิการาชิ กัลยาณมิตรนงนภัส โคมาตะ นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ กัลยาณมิตรจันยา คุวาบาร่า กัลยาณมิตรจันจิรา โนโมโตะ นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กัลยาณมิตรอุไร อิชิดะ กัลยาณมิตรวรวี อามาโนะ นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม กัลยาณมิตรไพจิตร เครือบุญ กัลยาณมิตรพรธรณา โคบายาชิ นำกล่าวคำถวายปานะ กัลยาณมิตร ไปรยดา เอโนโมโตะ กัลยาณมิตรสุทธิพร ทิพรัตน์ นำกล่าวคำถวายร่มเป็นสังฆทาน ส่วนกัลยาณมิตรไปรยดา เอโนโมโตะ และกัลยาณมิตรถนอมสิน พิสุวรรณ นำกล่าวคำอธิษฐานจิตตักบาตร พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ โดยมีเจ้าภาพถวายภัตตาหารพิเศษในครั้งนี้หลายคณะด้วยกันค่ะ ภาคบ่ายเมื่อท่านประธานสงฆ์คือพระครูสมุพรเทพ ญาณคุโน และคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี คณะประธานได้ตั้งริ้วขบวนผ้าป่าเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางความปลื้มปิติใจ โดยมีกัลยาณมิตรปวันพร กัลยาณมิตรคัตสึ กัลยาณมิตรเคน โซอิ อิการาชิ ท่านประธานเอกผ้าป่า ได้อัญเชิญพระไตรอัครบรมจักรพรรดิคู่บุญวิชาธรรมกายในปีนี้ จากนั้นผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ร่วมปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่กัลยาณมิตรปวันพร อิการาชิ ประธานเอกจะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า นอกจากนี้นะคะ ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวถวายเทียนชัยมหามงคลธรรมจักรรัตนประทีป พิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นพระมหาบรรเจตธีรจิตโต ได้นำเจริญพระพุทธมนต์สมโภชฉลองชัย ส่วนคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บุญยสถาน และผู้ที่มาร่วมงาน พร้อมกันนี้ทุกท่านได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม รับพรพระ และน้ำมนต์จากคณะสงฆ์ รับฟังธรรมจากท่านพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณด้วยความปลื้มปิติ พร้อมกันนี้ผู้มีบุญทุกท่านยังได้ร่วมถวายบุญสลากภัตบูชาธรรมปิดกองลูกนิมิต ถวายร่มเป็นสังฆทาน ชมนิทรรศการภาพการสร้างบารมี แล้วก็อิ่มอร่อยนะคะกับเค้กมหาเศรษฐี ฉลองวันครบรอบ 32 ปี วัดพระธรรมกายโตเกียวด้วยค่ะ